สวัสดีค่ะ แอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ ตื่นสาย เอฟ ซี ดูแดด แดดเปรี้ยงๆเลยนะ <laughs> ตื่นมาหนึ่งโมงครึ่งนะคะ ก็คงจะไม่ทันไลฟ์สดนะ เอฟ ซี แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปเอานะคะป๊าด เอฟ ซี ดูแดด แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ อืมได้ยินแต่เสียงมินน้อยเจ้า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 นะได้ยินแต่เสียงมินน้อยเจ้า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 อุ้ยทำไมแต่งชุดน่ารักจังเลย ออกมาให้กินด้วยนะลูกอ่ะอย่าวิ่งหนีป้าแอนสิป้าแอนมีขนมมาให้กินด้วยนะ โอ้โหดู เอฟ ซี โอ้ยชุดเต่าบ่นี่ ชุดเต่าบ่
อ้าวป้า
หุยเอ้ยปลาเยอะจังเลยโอ้ยมีปลาเยอะโอ้ดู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 ปลานี่ไง นี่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 โอ้ยปลาซิวบ่โอ้ยปลาซิวเยอะเลยลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปลูกไปไปไปกินข้าวไปไปวันนี้ป้าแอนวันนี้ป้าแอนตื่นสายเหมือนกันนะเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งนะ
แล้วก็ตื่นสายเหมือนกัน
โอ้ตื่นสายแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนี่เออตื่นสายได้ได้ไปโรงเรียนนี่
วันอะไร
เออ
วันนี้วันอะไร
อืมเดี๋ยวจะไปเอารถมาขนเงินขนทองแล้วเห็นแล้วหนึ่งถุงเนี่ยเห็นเงินเห็นทองแล้วหนึ่งถุงนี่
หนัก
หนักบ่ใครซื้อของเล่นให้
แม่
ฮะ
แม่
แม่ซื้อให้ตอนไหนล่ะ
ไม่ตอนที่หนูไปไปนอนกับลุงกูอ่ะ
โอ้ซื้อกับน้องโกบ่โอ้ <laughs> ไหนไหน morning ลุงช่างก่อน Good morning
ว่ามี
เสียงดังๆ Good morning
เก็บมาแล้ว
<laughs> Good morning ไหม Good morning
เก็บมาแล้ว
<laughs> วันนี้มาในศัพท์ภาษาอังกฤษอ่ะเก็บแล้วลูกเก็บแล้วเก็บแล้วแล้วคนเก่งป่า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 เดี๋ยวช่วยถือมามันหนักบลูกป่า
สั้นไว้ข้างหลัง
ป่าแล้วป่า อืม
แต่เอสั้นไว้ข้างหลัง
ซ่อนไว้ข้างหลังอ๋อไม่ให้ใครเห็นไม่ให้ใครเห็นไม่ให้ใครเห็นลูก
มีแต่ขนมถือได้
โอ้ยดูน้องหมาทำถังไอ้นั่นหล่นเลย
อะไร
ต้องไปยกออกแล้ว
ไม่ไม่ได้
<laughs> เอาเอาซ่อนไว้ซ่อนไว้แล้วเร็ว
อันนี้ไหมอันนี้กันไหม
เอาไปให้ลุงช่างดูสินี่นี่
อันนี้ก่อน
มิน
เอาของเล่นไปถามนี่นะ
ให้ให้แม่ให้แม่ให้แม่ไปเปิดร้าน
มินนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาของเล่นมาให้ลุงช่างถามเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือเนี่ย
อันนี้มา
เขาใช้ยังไงลองถามดิ
ให้ดูก่อนนี่มาโอ้ยเช้าแล้วโอ้ยเช้าแล้วคุณเก่งตื่นแต่เช้าตื่นกี่ทุ่มตื่นกี่โมงครับ ตื่นกี่โมงครับเดี๋ยวให้ดูก่อนดูเดี๋ยว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี เอฟ ซี ก่อนนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะทางนู้นทางนู้นทางนู้นมองมองกล้องก่อน
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวแม่ไปไหนแล้วอ่ะ
แม่ไปเปิดร้านแม่เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านกาแฟค่ะ แม่ไปเปิดร้านกาแฟค่ะ ซื้อมาเท่าไหร่คะนี่ เมื่อคืนเหรอ
เอา
ใช่เปล่าหนูไปซื้อตอนไหนอ่ะ
ไม่ใช่แม่ไปซื้อให้
ใครใครไปซื้อให้โอ้ยโอ้ย
แม่เปรี้ยว
แม่เปรี้ยวเหรอแม่เปรี้ยวไปซื้อให้ตอนไหนวะ ลุงช่างไม่เห็นเลยลุงช่างไม่เห็นเลยว่าแม่ไปซื้อให้ตอนไหน วันนี้อะไรอ่ะ เอานี่เลือกเรียกอะไรคะ เอาเรียกให้ถูกก่อนเรียกก่อน นี่คืออะไรคะเครื่องมือช่างอะไรคะ
เครื่องมือตั้งเอาไว้บัดต้นไม้
เครื่องมือช่างเขาเรียกว่าอะไรคะนี่เขาเรียกว่าอะไร
เอาไว้บัดต้นไม้
อ๋อเอาไว้ตัดต้นไม้เหรอเขาเรียกว่าเลื่อยเอามีมีไว้ละมีไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตัดต้นไม้
ไม่ต้องว่าตัดต้นไม้เขาเรียกว่าเลื่อยมีไว้ตัด มีไว้สำหรับตัด
ตัดต้นไม้
อ่ามีไว้สำหรับตัดตัดอะไรก็ได้ อ่า
จะเห็นหมา
เลื่อยจะมีหลายแบบมีเลื่อยตัดเหล็กเลื่อยตัดไม้
ลูกเห็นหมา
ค่ะ
เห็นหมา
ถ้าเป็นเลื่อยตัดเหล็กก็ตัดเหล็กค่ะมา ต่อไปอะไรต่อไปอะไรวางไว้วางไว้นี่เข้าล็อกไว้นี่นี่นี่เก็บไว้ อันนี้อะไรคะ
ค้อน
ไม่ใช่ขอนนี่เอาใหม่อันนี้อะไรคะในมือเนี่ยเอานี้ก่อนเอานี้ให้ถูกก่อน อันนี้อะไรคะฮะ
พ่อ พ่อ
ไม่วางตัวนี้ก่อนวางตัวนี้ก่อนอันนี้วางตัวนี้ก่อนยังตอบตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ
อาชี
ไอ้ตัวนี้เรียกว่าครีม
ทีม
อ่าเขาเรียกว่าครีม
ทีม
ครีมมีไว้สำหรับอะไรคะ
เอาไว้สำ
ครีมมีไว้สำหรับ จับหรือล็อก
หรับ
อ่าจับคีบไว้คีบไว้จับไว้ล็อกนะ
หลอก
ค่ะเอาไว้คีบเอาใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนเดิมอันนี้อะไรคะ
เอา
อันนี้เรียกอะไรในมือหนูเรียกอะไรคะ
อะไรนะเช
อันนี้เขาเรียกอะไรเรียกอะไรก่อนเรียกอะไรก่อน
โอเคของ
เขาเรียกว่าปัจแจ
ปัดแด
อ่าอันนี้เรียกว่าปัจแจปัจแจปากตายเลยนี่แล้วก็ เขาเรียกปากอะไรวะเนี่ยปากเป็นปากตายอ่ะปากเป็นกับปากตายแล้วกันเด็กจะได้เข้าใจง่ายนะครับอืมไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูกอีกด้านหนึ่ง อ่ากลับอีกด้านหนึ่งค่ะอ่ะต่อไป
อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้
อันนี้อะไร เขาเรียกขาอะไรเนาะนี่เนาะเขาเรียกขาอะไรเนาะ
เอาไว้ เอาไว้ที่ล็อก
ค่ะอันนี้อันนี้เขาเรียกขาอะไรเนาะเขาเรียกขาอะไรเนาะขาจับอะไรเนาะ
เอาไว้ เอาไว้ให้เขาล็อก
เขาเรียกว่าขาจับอะไรเนาะอันนี้นะ
เอาไว้ให้
ช่างจำไม่จำชื่อไม่ได้แล้ว
เอาไว้ล็อก
จ้าอันนี้เอาไว้ล็อก อ่าอันนี้เอาไว้ล็อก
อันนี้เอาไว้ล็อกปากกา
เราไม่เราทำไมเราเป็นเด็กหญิงทำไมเราชอบเครื่องมือช่างอ่ะ
หนูต้องหนูสั่ง
ฮะ ทำไมชอบเครื่องมือช่างอ่ะไม่ไม่เปรี้ยวทำไมซื้อแบบนี้ให้เราอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกต้องใส่ตรงนี้ทำไมแม่เปรี้ยวซื้อแบบนี้ให้เราเนี่ยเราไม่ใช่ผู้ชายเราไปเอาเครื่องมือช่างมาได้ยังไง ของเรามันต้องเกี่ยวกับอะไรผู้หญิงคืออะไร ผู้หญิงต้องเป็นเกี่ยวกับอะไร ฮะมิว
ตกหัว
ผู้หญิงต้องเป็นอะไรไม่ใช่เครื่องมือช่างแบบนี้ผู้หญิงน่ะ ฮะ เหมือนอะไรนะ เออต้องตุ๊กตาอย่างนี้เนี่ย ต้องเป็นตุ๊กตาดิแม่ทำไมไม่เปรี้ยวซื้อเครื่องมือช่างมาให้เราอะเนี่ย โอ๊ย
ก็หนูชอบเครื่องมือช่าง
ไม่ อ๋ออ๋อหนูชอบเครื่องมือช่างค่ะ
เออก็หนูชอบเครื่องมือช่างไงโอ้โห
อ๋อหนูชอบเครื่องมือช่างเหรออันนี้เรียกอะไรในมือนี่
ปูน
hammer
แฮมเมอร์
หรือค้อน
ลือ
หา
เอา
ค้อน
เอาไว้ทำอะไรค้อนอ่ะไว้ทำ
มันนึกว่าแต่ถุงขยะ
นั่นแหละนั่นคืออะไรอ้าวล่วงเลยอ่ะดีค่ะล่วงเลยหัวค้อนหลุดแล้ว
โอ้ย เออ
หัวค้อนแบบนี้น่ะ
เสียงแก้วๆเลยเนาะ
อันนี้แล้วค้อนไม่แน่นนะนี่นี่ทำไม่ได้เคาะสองทีหัวค้อนหลุดเลย เฮ้ยอ่ะไม่ใครอ่านะดูดิแหละ โอ้ยหลุดบ่อยจังหัวค้อนเนี่ย หลุดบ่อยจังเลยหัวค้อนอ่ะหัวค้อนไม่แน่นเลย
วันนี้เช้านี้นะคะ แดด ลมเย็นเนาะลมหนาวมาแล้วนะคะ
เอาเอากระเด็นอีกนั่นนั่น
น้อยก็น่ารักเลย อ่ะ <coughs> เจ้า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  นะคะ บรรยากาศกลับมาแล้วนะคะ
โอเคนะครับ เดี๋ยว
บรรยากาศกลับมาแล้ว
ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า
<laughs> ไหนไปดูดิไปดูดิ
สายแล้วนะครับ
ไปดูดิไปดูดิ
เขาเรียกชุดอะไรนะ
เอออุ้ยวันนี้ปุ๊ใส่เสื้อสวย
ดูไลฟ์นี้
เขาเรียกชุดอะไรอ่ะ
เอ้ย
สร้างความสุขนะครับ
อืม
อ๋อ
ท้ายนี้นะครับ
แมงเต่า
สวยมาก
แมงเต่าทอง
ทอง
ไหนดูแมงเต่าทองดิ
ที่บ้าน
ไหนชุดแมงเต่าทองคืออะไร
ลม
เต่าทองเนี่ยมันบินได้ไหมอ่ะ
เออ
มันบินได้เนาะ
ลม
แล้วแล้วนี่บินได้หรือเปล่าเต่าทองตัวนี้บินได้หรือเปล่าเนา
<laughs>
จงปกปักรักษาครอบครัว
ะ
อันนี้คน
ของอีซีท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มีความสุขความเจริญ
อันนี้คน
คนบ่นี่
อายุนะสุขภาระ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ซีช่วยมากค่ะสวัสดี
ไหนลองบินดูดิ